ลมพัดตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลย ช่วยวานหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดฮอดผู้บ่าว
และผู้ที่ชนะคือผู้ที่ใส่ตราสมอเท
เท่เสมอค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ โฆษณาดีๆของเรานะคะ น้องเติร์นคะได้ข่าวว่าปีนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะที่เราต้องทำที่ค่ายอะค่ะ
ใช่ค่ะปีนี้นะคะคณะกรรมการชุดเก่าของเรากำลังจะหมดอายุเอ้ยไม่ใช่จะหมดวาระแล้วนะคะหมดวาระการทำงาน
ใช่ค่ะเนื่องจากว่าเขามีอายุแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะต้องแยกย้ายไปแต่งอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ แต่งงาน
อ๋อแต่งงานใช่ไหมคะ
อันนี้หนูไม่ได้พูด
ค่ะนอกจากปีนี้เราจะได้ดูการแสดงเราก็ยังได้กินข้าวอร่อยอร่อยเราก็ได้รับฟังพระชนะคำของพระเจ้าแล้วก็ได้เดินอะไรด้วยนะได้เดินอะไรด้วย
เดินอะไรนะคะ ค่ะมันเป็นมุกค่ะปีนี้นะคะเราจะมีถนนคนเดินค่ะ
ใช่ค่ะและที่พิเศษกว่านั้นนะคะปีนี้นะคะทางคณะกรรมการของเรานะคะก็ได้หมดวาระแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปีนี้นะคะเราจะมาเลือกประธานอนุชนคนใหม่กันค่ะ
ใช่ค่ะปีนี้นะคะมีการคัดเลือกอย่างเข้มข้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยากจะเห็นชมหน้ากันหรือยังคะ
เพราะว่า
ไม่อยากเหรอคะ ไปค่ะกลับ
กลับเรากลับกันเถอะเขาไม่อยากเห็นอ่ะอยากเห็นไหมคะ
อยากไหมคะ ดังๆค่ะอยากเห็นไหมคะ
ค่ะถ้าเราอยากเห็นโฉมหน้าคณะกรรมการที่แต่ละคริสตจักรนะคะได้ส่งเข้าประกวดหรือว่าส่งผู้สมัครมานะคะขอปรบมือดังๆให้กับ
คนแรกเลยค่ะ
คนแรกด้วยค่ะ ค่ะคนแรกของเรานะคะมั่นใจมากค่ะสวยมากค่ะหุ่นก็เป๊ะใช่ไหมคะ
ค่ะ perfect ค่ะ ดูเสื้อผ้าค่ะดูเสื้อผ้าแบรนด์เนมค่ะ
ใช่ค่ะมีออร่ามากค่ะได้ข่าวว่าใช้ครีมแพงๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรามารู้จักเขากันเลยค่ะ
ผู้ชาย ถ้ารักใครแล้วจะเริ่มจาก100แต่ถ้าผู้หญิงจะเริ่มจาก0 0 8 9 9 5 6 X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  หลังไมค์ค่ะ เปิ้ลเนาะก็เป็นผู้สมัครหมายเลข1ฮูก็ปีเนี่ยเปิ้ลมั่นใจว่าเปิ้ลเนี่ยจะต้องได้แน่นอน ฮูก็เพราะว่าบ้านเปิ้ลน่ะมีกูอย่างเลยจะบอกฮือ ลูกค่ายนะปีหน้าถ้าเลือกเปิ้ลนะจะได้กินของดีๆตึงอันนะ ฮูก็บ้านเปิ้ลน่ะมีกูอย่างเลย ยกตัวอย่างให้เนอะ หมูตั๋วจะได้กินบุฟเฟ่กันลำ จะมีตั้งแต่ฮากกันลำนอกกันลำผลกันลำและที่ขาดไม่ได้ก็คือใบกันลำ อันนี้เป็นแค่เมนูเซิร์ฟๆนะคะ เมือง ทุกคนนะคะจะได้มีโอกาสกินหอมแดงเพราะว่าบ้านป้อเปิ้ลนะป้อตาเนอะปลูกเจ้า เบอร์หนึ่งจ้ะเบอร์หนึ่ง เดี๋ยวเขาจะหาว่าเปิ้ลอู้นักเนาะเดี๋ยวก็มอบเวลาให้กับเบอร์อื่นต่อ
โอ้โห เบอร์หนึ่งนี่สุดยอดใช่ไหมคะ เบอร์หนึ่งต้องได้แน่นอนเลยคิดไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่พี่พรคะเมื่อกี้เราลืมแนะนำชื่อเบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์หนึ่งนะคะ ชื่อว่าคุณสเมิร์กนะคะ
สเมิร์กนะคะสเมิร์ก
เบอร์หนึ่งนะคะ ฟังไว้นะคะค่ะเบอร์หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ เบอร์สองพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วขึ้นมาเลยค่ะ
เบอร์สองขึ้นมาเลยค่ะ
หลีดพร้อม3 4
โอ้โห เป๊ะมากค่ะ หุ่นก็เป๊ะใช่ไหมคะ
เป๊ะ เป๊ะค่ะเป๊ะมากมากค่ะ
อันนี้ต้องผ่านเนเจอร์กิฟมาแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปีที่แล้วน่าจะกินเนเจอร์กิฟมาเยอะมากเลยนะคะ ปีนี้นี่เพลวอย่างดี
นิดนึง
เอ๊ะ ตัว ปุ้นแก่หมายเลขหนึ่งอ่ะ
ใช่คิเร
งามก็งามสู้ตัวมาได้
หน้าตากันล่ำ
หุ่นก็สู้ตัวมาได้เปิ้ลมั่นใจได้เลยว่าปีเนี่ยตัวต้องได้แน่นอน
ใช่แกระดับดาวมหาลัยแล้วก็ได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งประมาณเนี้ยนะ
คือพอแรกบอกว่าจะบ่าวบ้านดงบ่าวบ้านแพะบ่าวบ้านละอูบบ่าวสันติสุขโดยเฉพาะบ่าวบ้านละอูบอะเนาะ แม่นก่อตัว
มันก็แม่นเนาะ โคคิเร สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะชื่อสมโมนะคะ ส่วนคนนี้นะคะ ชื่อสลอเป็นสหายของดิฉันเองค่ะ ดิฉันไปไหนเขาจะไปที่นั่นนะคะ คือตอนนี้นะคะ ดิฉันไม่อยากจะพูดอะไรมากค่ะคือทุกคนคงรู้จักดิฉันดีแล้วนะคะ ก็ เชื่อว่าทุกคนนะคะคงจะเลือกดิฉันนะคะ แล้วก็ฉันอยากจะบอกว่าสมองของดิฉันนะคะก็คือ สวยเลิศ perfect ค่ะเลือกดิฉันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ ก็จะสวยแบบดิฉันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยแต่ไร้สมอง
แหมคนนี้ก็ หุ่นดีเนาะก็โอเคเหมือนกันเนาะคนนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันเนาะไม่รู้จะเลือกใครละ
ใช่ค่ะ พี่พรอยากสวยไหมคะ
ก็อยากสวยนะคะ แต่ว่า
พี่พรต้องเลือกนะคะพี่พร
เดี๋ยวเราไปดูหมายเลขต่อไปดีกว่านะคะ หมายเลข 3เชิญเลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
โอ้โห คนนี้แข็งแรงมากค่ะ
ค่ะแข็งแกร่ง
แมนด้วย
ใช่ค่ะ คนนี้ต้องได้แน่นอนค่ะ เขาไม่กล้า
สวัสดีค่ะคนตายคนตาย ดิฉันชื่อสะออนะคะ วันนี้มาสมัครลงอะไรนะ คณะกรรมการอนุชนไม่ใช่ประธานอนุชน อยากให้น้องๆไม่ใช่พี่ๆทุกคนต้องเลือกดิฉันเป็น คณะกรรมการนะคะ ถ้าฉันได้เป็นคณะกรรมการอนุชนเดี๋ยวฉันจะแจกสมอให้พวกเธอทุกๆคน ฝากไว้ด้วยนะคะฝากไว้ด้วย
ค่ะ โอ้โห คนนี้มีสมอมาแจกด้วย อยากได้ไหมคะน้องเติน
อยากได้ค่ะ อยากได้สมอมากเลยค่ะ
แล้วคนข้างล่างอยากได้สมอไหมคะ
ค่ะ ถ้าอยากได้นะคะเลือกนะคะคนนี้เบอร์3 นะคะ
ค่ะ เลือกเบอร์ 3 นะคะ ค่ะ ของเรายังไม่หมดนะคะ ยังมีเบอร์ 4 อยู่ค่ะเบอร์
ใช่ค่ะยังไม่หมดค่ะ
4 ค่ะ โอ้โห คนนี้เฉิมมากเลยจะได้เหรอ เชยก็เชยเนาะ
ใช่
คงไม่ได้หรอก จะพูดได้ไหมเนี่ย
เพราะว่าใครอ่ะ
สวัสดีนะคะ ดิฉันชื่อนางสมอค่ะ นะคะ คือไม่มีอะไรมากก็แค่แบบ คือเป็นปีแรกของแบบสมอเนาะที่แบบเอ้ยอยากสมัครประธานอะไรแบบเนี้ย คือแบบตัวเองก็เป็นคนพูดไม่เก่งสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บคุณเทพิทักษ์โทรมาอ๋อเหรอ อ้าว ว่าไงอ่ะ จริงๆจริงๆแล้วเป็นคนชอบเที่ยวอ่ะ เป็นคนชอบเที่ยวอ่ะแต่ชอบไปโบสถ์อ่ะ ชอบไปโบสถ์มากกว่าเนาะ พอแล้วเนาะ ตื่นเต้นแล้วก็ช่วยเลือกเบอร์ 4ด้วยนะคะ คือเป็นคนเรียบร้อย ตัวจริงๆก็เป็นคนเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ค่ะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ กดเลือกนะคะก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะผ่านไปแล้วนะคะ 4 ท่าน
แต่ก็อยากได้ค่ะ
ค่ะ คนที่ 4 ผ่านไปแล้วนะคะ
อ๋อ เดี๋ยว สมองของฉันคือพระเจ้านะคะ
โอ้โห คนนี้นี่มาแรงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าของเรายังไม่หมดใช่ไหมคะ ยังมีเบอร์ 5
ยังไม่หมดค่ะเบอร์5ค่ะเบอร์5พร้อมหรือยังคะ
เบอร์ 5 เป็นหนุ่มหล่อค่ะ
อุ้ยหล่อค่ะหล่อมากเลยค่ะ
โอ้โหหล่อมากค่ะ คนนี้จองได้ไหมคะ
ใช่ค่ะหน้าตาที่กินใจอนุชนของเราไม่หลายคนแล้วนะคะ
โอ้โห
โอ้โห
ถ้าสมมติว่าอยากมีแฟนค่ายอนุชนนี่โปรดเลือกเบอร์ 5 นะคะ
เลือกมา
ฮัลโหลครับ มีใครอยู่ไหมครับ ขอเสียงหน่อยครับ ขอยินดีต้อนรับนะครับอนุชนทุกท่านนะครับ เข้าสู่ค่ายอสมเอ้ยไม่ใช่ครับ ค่ายอสเอ้ยไม่ใช่ ค่ายอะไรนะ
หมอ
โอเคครับค่ายสมอนะครับ ก็ไม่มีอะไรพูดมากตื่นเต้นนะครับ ผมก็อยากจะ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ แล้วก็ฝาก แฟนคลับนะครับ ที่คอยติดตามกันอยู่นะครับ ก็ อยากจะถ้าถูกอกถูกใจนะครับ ก็หลังไมค์ได้นะครับผม ก็ขึ้นมาตั้งนานนะครับ ยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลยนะครับ ผมก็ขอแนะนำตามสไตล์ตัวเองเลยก็แล้วกันนะครับ โอ้โหอ่ะพร้อมยังครับ ทีนี้คือแบบสไตล์ของตัวเองนะครับ จะแนะนำชื่อให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โอเคอ้าวโย่ โอ้ โย่ ผมชื่อสม โอเคครับ มุกครับมุก เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับพอดีว่าตื่นเต้นนิดหนึ่งครับผม แนะนำเลยนะครับผม ผมชื่อสะออยมากับสะเอิมสะอัง อยากให้พี่น้องตบมือดัง ๆ ให้กับสะเอิมสะอัง และก็สะออยอ่ะหนึ่งทีเออหนึ่งทีเออสองทีเออสามทีโย โจ พอครับอ่ะ โยไปพอจบ
ยังค่ะยังยังค่ะยัง
โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอเค
ยัง
ค่ะอย่าพึ่งลงเวทีค่ะ
อยู่บนเวทีก่อนค่ะ
ค่ะต่อไปนี้นะคะก็คือโฉมหน้าประธานอนุชนคนใหม่ปี 2016 ของเรานะคะ
เดี๋ยวค่ะพี่พรว่าที่ประธานอนุชนค่ะ
ว่าที่โอว่าที่ค่ะใช่ละ
ค่ะค่ะ ให้ทุกคนดูชมหน้าไว้นะคะชอบคนไหนนะคะเลือกคนที่ท่านถูกใจที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะดำรงตำแหน่งอีกตั้ง2 ปีข้างหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะให้ว่าที่ประธานอนุชนของเรานะคะลงไปพักก่อนค่ะ
ใช่ค่ะไปพักก่อนนะคะ
เลย
เลยมาเลยมา
ไป
เลยมาเลยน้องเอ้ยกัน
รั่ว
เลยไปสะใจสะใจ ค่ะก็นอกจากที่เราจะได้เจอกับว่าที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ยังมีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะเพราะว่าเราจะเชิญประธานคนเก่าและรองประธานคนเก่าของเรามากล่าวความรู้สึกใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
พร้อมหรือยังคะประธานคนเก่าแล้วก็รองประธานคนเก่าค่ะ
คงจะพร้อมแล้วเนาะน่าจะเตรียมตัวแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณมีโชคและคุณอภิชัยด้วยค่ะ
เชิญค่ะ
ปาลังมองโรบอาตีจุกยังอันเตืองอาเยอะให้ส่วนแม่ออยไม่ห้อยละเวียกแกมา
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมีโชคและคุณอภิชัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ที่สองคนเนี้ย ได้มายืนอยู่บนเวทีกับเราสองคนค่ะ
ใช่ค่ะตื่นเต้นค่ะ ขนาดอยู่ใกล้ๆยังขนลุกเลยนะคะพี่พรค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ เวลานี้นะคะเราอยากจะทราบความรู้สึกของคุณมีโชคสักหน่อยค่ะว่าตลอดระยะเวลา2 ปีที่ได้ดำรงตำแหน่งประธานอนุชนเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ทำงานกับท่ามกลางอนุชนภาคละว้าค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมก็อาจารย์มีโชคนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนขึ้นเป็นภาษาละว้านะครับ แพ็กรอบอะมะ เดี๋ยวจะเสียใหญ่ อย่างดีโดยพระเจ้าและในการโลรดรับใช้โมเปทำกลาง หมู่อนุชนและอย่างดีโรแม่การใจพระเจ้าแต่ละออดกดมาโรปุย ออโรทันตวกและเซพระเจ้ามาเกือโรอยู่กันระและเซมาอย่างดีโรแม่ทีมงานอยู่แต่ละมาโร ตัวและ มาโรปาแดนในการรับใช้แล้วมาแดนโรอยู่กันแดนโรแรงออกไอโรและ ดีโรแม่และดีโอเพื่อนเนาะ
ค่ะ คุณมีโชคได้กล่าวความรู้สึกไปแล้วนะคะ เราจะมาฟังด้านของคุณอภิชัยบ้างนะคะ เชิญค่ะ
ก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้านะครับที่ให้ผมได้มีโอกาสที่จะอยู่ในท่ามกลางหมู่อนุชนนะครับเนาะและก็ให้ผมได้อยู่กับ ได้ร่วมทำงานกับอาจารย์มีโชคด้วยนะครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าผมดีใจขนาดเลยนะครับเนาะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่คือผมได้มีโอกาสที่จะทำงานเคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่กับอาจารย์มีโชคนะครับเนาะถึงแม้ว่าอาจารย์มีโชคจะเคียงอกเคียงสะดือผมก็ตาม โอเคครับผมก็ยอมรับในส่วนนี้นะครับเนาะเพราะว่าพระเจ้าก็สร้างเรามา คนละตี้คนละตางแล้วก็คนละอย่างคนละวัยตัวนะครับเนาะ ถึงแม้ว่าผมจะ หมดวาระแล้วหรือถือว่าเวทีนี้เป็นเวทีสุดท้ายหรือว่า เวทีที่ผมอาจจะพบปะกับน้องๆพี่น้องอนุชน ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับ ที่ผมได้มีส่วนร่วมในการที่เป็นรองประธานนะครับเนาะแต่ผมก็เชื่อนะว่าเราจะได้รับใช้ด้วยกันแหม นักอยู่นะครับเนาะ ซึ่งพระเจ้าก็ได้อวยพรจัดหลายอย่างผมก็เห็นได้ชัดเจนเลยก็คืออย่างเช่นอาจารย์มีโชคก็สูงขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ ผมก็รู้สึกว่าผมจะขาวขึ้นหน่อยนะแต่ผมรู้ว่าจะเป็นเพราะแสงนี่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนาะ โอเควันนี้ผมก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะในฐานะรองประธานที่จะมอบให้กับอาจารย์มีโชคซึ่งอาจจะเป็น กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะซึ่งผมเกิดมากับสิ่งนี้โตมากับสิ่งนี้นะครับถ้าผมมีอันนี้ในวันนั้นก็บ่มีผมในวันนี้นะครับเนาะผมขออนุญาตยกขึ้นมาจากมือของผมเองนะครับเนาะ เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆ
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เซยันดีโรแม่เรียมาของโอท็อปเนี่ยยวงว่าแบบโปอโปบลาแหละเซเอาตกโร อาจารย์ตัวโรแลมาโร ดาโรอแก โฮม ยาตัวแจ้งออโรซาลองขนาดไทยและอาตกโรเซโรดาโรแกกันลำและยงอาแจ้งโรอเตรียมดอกไทยและเฮแกกลอดอ่ะ ตอกอันตัวหน้าตัวครากก็แหละ อยู่เบอร์ ตัวก็ต้องให้แลมาเบื่อปุยกับลำเนิ่มยำแต่ละเนิ่มยำแม่หักยางและเซยูเบอร์แกล้ไก่ดอกไอ้ ยูเบอร์แกล้ไก่ดอกให้มาโรรึกโต รึกโตยำตากับลำหนึ่งหนึ่งกลวงมเมและ น้อยอาเกโรของพันอดท็อปรัง ของฝากอดท็อปเนิ่มยวงละลับโอ้ กะลาไม่มาโอมานะปอลาแล้วต่อยมาตัวแปรมายกอไปอย่างแอร้อยอาบุเขาเนาะ
ค่ะ
ผมขออนุญาตจับมือครับอาจารย์หน่อยนะครับเนาะ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับคุณมีโชคและคุณอภิชัยนะคะ ค่ะเราได้เจอกับโฉมหน้าของประธานคนเก่าและรองประธานคนเก่าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนี้นะคะเราก็จะต้อนรับคณะกรรมการอนุชนชุดใหม่นะคะ เชิญขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
เชิญค่ะ วินาทีนี้นะคะเราจะได้ทราบกันแล้วนะคะว่าใครจะดำรงตำแหน่งแทนอาจารย์มีโชคนะคะ มานี่ค่ะพี่พรมานี่
โอ้โหแต่ละคนนี่สุดยอดเลยเนาะไม่รู้ว่าจะเลือกใครเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ละคนนี่มาแรงมากเลยนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะรายชื่อของคนที่ได้นะคะเป็นประธานอนุชนคนใหม่ของเรานะคะก็อยู่ในมือของข้าพเจ้าแล้วนะคะ
ไอ้ขอเบอร์ ไอดีไลน์ก็ได้ไอ้
บนเวทีแป๊บหนึ่งนะคะบนเวทีแป๊บหนึ่งนะคะค่ะสำหรับเวลานี้นะคะรายชื่อ คนที่ได้นะคะก็อยู่ในมือของข้าพเจ้าแล้วนะคะค่ะคนที่ได้เป็นประธานคนใหม่ ของภาคของอนุชนปี 2016 ได้แก่
แทมแทมแทมแทมแทมแทมแทม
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 ค่ะ
ได้แก่ แทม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  คุณสมอค่ะ
คุณสมอค่ะ
ยินดีด้วยกับประธานอนุชนคนใหม่ของเราค่ะบนเวทีค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับประธานคนใหม่ของเราในปี 2016 ด้วยนะคะ ค่ะคนที่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเรายังมีอีก2ปีข้างหน้านะคะที่เราจะ
ใช่ค่ะ
สมัครอีกรอบนึงนะคะไปบอกทางคริสตจักรนะคะว่าปีหน้าให้ส่งชื่อของคุณมาอีกรอบนึงนะคะ
มาหน้าบาดหน้าขึ้น
ค่ะตอนนี้นะคะพี่พรค่ะเราจะมาถาม
แต่เราต้องสวย
ความรู้สึกนะคะของผู้ที่เข้าสมัครกับเราค่ะ
ใช่ค่ะเราไปถามความรู้สึกดีไหมคะ
เริ่มจากฝั่งนู้นเลยค่ะ
ค่ะคุณเสมอคะคุณเสมอคะ
อุ้ยบามัดคารานนะ
คุณเสมอรู้สึกยังไงบ้างคะที่ไม่ผ่านเข้ารอบอะค่ะที่ไม่ได้เป็นประธานนะคะ
เปิ้ลเนาะ ก็รู้สึกเสียใจ ความรู้สึกมันอยู่ตั้งใน มันเอาออกมาบ่ได้ เปิ้ลจะพลิกไปเล่นสงกรานต์ แต่ก่อนกลับ ขอสักหนึ่งขันก่อน ขันให้เธอชอบฉอ
ฮะ
ขอให้เธอชอบฉันพอ กลับละ
ค่ะค่ะ
ค่ะลงไปเลยค่ะลงไปเลยค่ะ
ลงค่ะ คุณไม่ได้ค่ะ เอาค่ะคนที่สองค่ะ
โอ้โห เขาจะพูดรู้เรื่องไหมคะค่ะคุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวขอ ID ไลน์อ้ายเขาฮื้อ
แอบตัว สุกเปิกตื่นกลัว เหลมเปิกกลัวเนี่ย
ค่ะและนั่นก็คือความรู้สึกของ ผู้สมัครของเราสองท่านนะคะตอนนี้เราจะมาถาม
คนนี้ดูแข็งแรงเนาะแบบคงจะ
ใช่ค่ะ คงจะไม่เป็นอะไรค่ะเขาคงจะไม่
ใช่ใช่ใช่ คุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
กินงานน่ะ มาได้ทำไมหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจริงๆอดทนอยู่แล้ว ไม่เป็นไรชิวๆไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ค่ะขนาดไม่เป็นไรนะคะ
ยังขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าได้เป็นกรรมการนี่จะรู้สึกยังไงเนาะรู้สึกแปลกๆเราไปถามหนุ่มหล่อเดี๋ยวเราไปขอเบอร์เขาด้วยไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไปค่ะเมื่อกี้คนที่สามนี่เขาแอบปลื้มนะคะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
บริการบอกว่าคนนี้เสียใจเกินไปจนพูดไม่ออกใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเขาแสดงออกให้เราผ่านท่าทางของเรานะคะสไตล์ที่เขาขึ้นมาเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะเขาเสียใจจนพูดไม่ออกใช่ไหมคะ
ค่ะต้องชื่นชมบริการของเขานะคะที่เขารู้ใจ ผู้นำของเขาดีนะคะว่าถ้าเขาเสียใจมากๆนี่เขาจะพูดไม่ออก
ใช่ค่ะ เวลานี้ถึงเวลาที่เราจะได้
สัมภาษณ์
ใช่ค่ะถามความรู้สึกของคนที่ได้เป็นประธานอนุชน คนใหม่นะคะ
และเขาก็มีสมอเป็นพระเจ้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขารู้สึกไงคะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
เยอะจัง ไม่รู้จะเลือกอันไหน
กูว่าอันนี้ก็ดีหมูนะนี่
1 2 3 1 2 3 โอเคค่ะ นะคะก็ความรู้สึกของสมอนะคะก็อย่างแรกก็ขอขอบคุณพระเจ้าที่ให้สมอได้เป็นได้รับเลือกเป็น
วันพุธก็เอาแต่เนาะ
ประธานอนุชนปีนี้นะคะเชื่อว่าสมอเองก็ จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะแบบเอาใจแบบอนุชนละว้านะคะ ก็แบบดีใจมากคือจริงๆอะค่ะ จบค่ะ
อ๋อจบแล้วใช่ไหมคะ รู้สึกว่าปีนี้เราจะเลือกคนผิดหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะพี่พรอย่าพูดแบบนั้นค่ะ
เราต้องดูการทำงานของเขาเนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้เราไปดูการทำงานของประธานอนุชนคนใหม่ของเราดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรามาชื่นชมการทำงานของเขาดีกว่าเนาะค่ะ
พี่น้องคะ ชีวิตของเราเปรียบเสมือนเรือลำหนึ่ง ที่สำคัญ สมอคือสิ่งสำคัญที่คอยยึดเรือไว้ เมื่อต้องเผชิญกับพายุมรสุม เรือออกจากฝั่ง ถ้าไม่มีพายุไม่ค่อยเห็นคุณค่าของสมอ แต่ถ้าวันใดที่มีพายุมีมรสุมปัญหาเข้ามา สมอ กลับเป็นสิ่งที่สำคัญที่เรานึกถึง เพราะฉะนั้นพี่น้องคะ หลายครั้งที่เราพบเจอกับปัญหาในชีวิต มีเพียงแต่องค์พระเยซูคริสต์เท่านั้น ที่จะเป็นเหมือนสมอแห่งชีวิตที่จะยึดชีวิตเราไว้ เพียงแค่เราเชื่อและวางใจในพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ
ค่ะและการ